อ่ะมาละมาละมาละ อาหารของเรา
โอ
นี้่ อันนี้เจ้าของร้านครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ดูน่าทานนะครับท่านโอ้หอมสวัสดีครับ
น่าทานสุดๆสวัสดีครับ อันนี้คืออ่ะให้เจ้าของร้านแนะนำดีกว่า
เมนูนี้นะคะชื่อว่าส้มตำข้าวโพดค่ะ
อื
เป็นเมนูแนะนำเลยของทางร้านค่ะอยากให้ลองชิมดู
ม
ผมมาทานที่นี่บ่อยมาเมื่อไหร่ก็สั่ง
ครับ รสชาติเหมือนเดิมทุกครั้งเหรอ
รสชาติเหมือนเดิม มาวันนี้รสชาตินี้พรุ่งนี้ก็รสชาตินี้
โอ้
เขาต้องมีอะไรดีนะ
ราคาเดิมราคาเดิมด้วยเปล่าครับท่าน
ราราคาเดิม
ราคาเดิมค่ะ
ราคาเดิมด้วยนะ
อ่า
ถูก
มีเคล็ดลับ มีเคล็ดลับไหมมีเคล็ดลับไหม
<laughs> ค่ะ ตัวนี้เคล็ดลับนี่เราต้อง inbox นะคะ
inbox
<laughs> ค่ะต้อง inbox แต่ว่า ตัวนี้มันเป็นเมนูฟิวชั่นระหว่างข้าวโพดกับส้มตำซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้ค่ะต้องร้านตำกับยำเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งข้าวโพดพอมันมา mix รวมกับส้มตำมันจะมีรสชาติอยู่รสชาติหนึ่งที่มันจะอร่อยมากหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆค่ะต้องลองทาน
ที่นี่ เจ้าของร้านเป็นเชฟครับ
อืม
อ่า อยากให้เชฟช่วยชิมด้วยเหมือนกัน
ได้เลยครับ
ผมมากินเนี่ย อร่อย
อย่างนี้ต้องโดน
ครับ
ได้เลย
ลองเลยไหมครับ
ผมชิมเลยนะผมชิมนะ
อ่า
ขออนุญาตครับท่านชิมเลยนะ ใส่ปลาร้าป่ะครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่แล้วจะอร่อยเหรอ
เดี๋ยวมีอีกสูตรที่ใส่ปลาร้า เปรี้ยวปาก
อืม
น้ำยาใหญ่
จริงๆนะ มันกลมกล่อม รสชาติมัน มีข้าวโพดเข้ามาด้วยเนอะ มันหวานธรรมชาติ
หวานธรรมชาติ หวานที่ข้าวโพด
อร่อย หวานข้าวโพดด้วย
ผม
กลมกล่อมจริงๆท่านลองชิม วันนี้รสชาติ
ผมกินบ่อย
กินอ๋อกินบ่อยแล้วเหรอ
กินบ่อยกินบ่อยแล้ว ต้องกินทุกอย่าง
รสชาติจริงๆครับ
ครับ ผมชอบมะเขือเทศ นี่
อืม อย่างนี้สงสัยผมต้อง แอบแวบมาเองด้วยมั้งเนี่ย นอกจากท่านแล้วเนี่ย ร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดสิบโมงค่ะ
อืม
ถึง สี่ทุ่ม
ถึงสี่ทุ่ม
เชฟ อันเนี้ยพริกต้องไม่ใช่พริกแถวนี้แน่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นพริกคัดพิเศษค่ะ
อืม วัตถุดิบ
วัตถุดิบค่ะเราคัดสรร
ตรงนี้อยู่ที่วัตถุดิบ
เราคัดสรรวัตถุดิบพิเศษมาเลย
อร่อย อือฮึ อร่อยจริงๆอร่อยอร่อย
ผ่านไหมครับ ผ่านไหมครับ แตกต่างจาก เอ่อ ส้มตำทั่วไปไหมครับเชฟ
จริงๆไม่แตกต่างมากแต่ มันเกิดเอกลักษณ์ของตัวเอง เวลาทานแล้วก็ดูรูปลักษณ์ในการจัดเสิร์ฟ หน้าตาดีมากแล้วก็มันมีความเป็นเอกลักษณ์มีการเหมือนออกแบบเอาไว้สำหรับตัวเองโดยเฉพาะ นะครับ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่ แต่ผมกินแล้วอร่อยก็อร่อยด้วยกันครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญ เชิญทานเลยครับ เชิญทานเลยครับ เชิญทานเลย
ครับมา ผมดูเลยนะ
เจ้าของร้านครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ